หลังคลอดลูกเสร็จแล้วครูพลอยยังสอนอยู่ไหมคะ สอนค่ะ วันนี้ครูพลอยก็มาสอนคอร์ส Flash มาดูตัวอย่างคอร์ส Flash สนุกๆกันเลยค่ะ
Allows you to be kind to yourself. อ่านเร็วๆเนี่ยคือเราต้องรู้จังหวะนะว่าเราต้อง pause ตรงไหน อันนี้คือ pause ตรงคำว่า is ใช่ไหม is จบปุ๊บแล้วก็ it allows ต่อ to อย่างเงี้ย to ถ้าอยากจะออกเสียงให้มันเร็วแบบฝรั่งให้ออกเป็นเถอะนะคะ มันจะทำให้เราออกเร็วได้ค่ะ เพราะ to เราต้องขยับปากอู้สระอู แต่ถ้าสระเอิบเนี่ยเราแบบไม่ต้องขยับปากมากแค่นี้ อ่ะมาดูวิธีการใช้ The best thing about I managed to get through something. I managed to นะคะให้ความหมายว่าในที่สุดฉันก็สามารถจัดการตัวเองให้ทำเรื่องนี้ได้ I managed to do something. I managed to get the sales revenue. I managed to pass the promotion. The best thing about having self compassion is อันนี้คือ pause ที่หนึ่งอ่ะแล้วก็ไปต่อ It allows you to be kind to yourself นี่คือจอบที่สองและจอบที่สามนะคะคือคำเชื่อมนะคำเชื่อมมันก็จอดก่อนแล้วค่อยพูด Even if things are going wrong เออ นี่คือแบบ pause ถ้าใครไม่รู้จะจอดตรงไหนดีนะคะ มันมี3 pause ตรงนี้ค่ะคำว่า develop นิดหน่อยนะคะ develop นะคะนี่ของ well โอเคค่ะ มันอาจจะเป็นเสียงใหม่สำหรับหลายคนนะคะ best to friend to มันออกยากตัดไปเลยค่ะ best friend best friend เห็นไหมมันไม่ออกตัวทีเลยนะ best friend trick แต่ trick อย่าลืมเสียง R นะคะ
จบวันนี้ให้รางวัลตัวเองด้วยการดมหัวลูกหนึ่งครั้งค่ะ